ขอเชิญคุณโยมผู้ปกครองสามเณรปุญญพัฒน์เกตสุข น้องเณรแทนคุณ เป็นผู้จุดเทียนส่องธรรมหน้าธรรมาสน์ขอเจริญพร ขอกราบอาราธนานิมนต์แสดงธรรมโปรดญาติโยมครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บัดนี้จักได้แสดงธรรมเทศนาในอัตตจินตนกถา ว่าด้วยความในใจของตน เพื่อประดับปัญญาบารมี เพิ่มพูนกุศลบุญญาราศีในกาลต่อไป เห็นประโยชน์อะไรถึงทำไมจึงมาบวช เพราะว่าเพื่อเพิ่มบุญบารมีและเพิ่มสมาธิให้มากขึ้น บวชมาได้ฝึกอะไรบ้าง ฝึกความอดทน ฝึกความมีระเบียบ ฝึกมารยาท ฝึกสมาธิ ฝึกทำกิจวัตรด้วยตนเอง ประทับใจอะไรที่ในช่วงนี้ที่มาบวชบ้าง ประทับใจการดูแลของพี่เลี้ยง และการไปท่องเที่ยวทัศนศึกษา อยากมอบบุญครั้งนี้ที่บวชให้ใครบ้าง ผมอยากมอบให้ครอบครัวและเครือญาติทั้งหลาย และบุคคลในครอบครัวที่เสียชีวิตไปแล้ว เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ